ดำแดงนี่แหละ
ข้าวมันไก่เหรอก็แสดงขึ้นชื่อเขาต้องเป็นข้าวมันไก่สิ
ใช่ แต่ข้าวมันไก่เขาก็อร่อยขนมจีนแกงเขียวหวานก็อร่อย
กินหรือยัง ต้องกินขนมจีนแล้วกันนะไม่ค่อยหิว
เออขนมจีนแกงเขียวหวานยายให้เขาหลาดมาเลย
ราดไปเลยใช่ไหม
จานเบ้อเร่อเลยจ้ะ
อุ้ยตายน่ากินมากดิฉันเพื่อนดิฉันแนะนำให้ดิฉันไปที่ร้าน เจ้าดังนะคะอันนี้ตรงแยกนะเสรีไทยนะคะแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายจ้ะ
ข้าวมันไก่แดงดำ แดงด
อยู่ฝั่งเรือนไทยปะ
ำอยู่ฝั่งเรือนไทยเลย
เลยเรือนไทยไปอีก
เลยเรือนไทยไปอีก
โอเคจัดไปค่ะ เลี้ยวซ้ายนะคะอันนี้จะเลี้ยวซ้ายแล้วนะคะ นี่ค่ะตรงเสรีไทยตรงนี้นะคะ
อืม
เลี้ยวซ้ายตรงเนี้ยร้านนี้เธอกินหรอไปร้านนี้นี่เลยเลี้ยวซ้ายปุ๊บคุณรถจอดได้หลายเลยไหม
กินแล้วร้านนั้นก็แซ่บอยู่ใครก็น้องหานอีก
มันเป็นอะไรอ่ะก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเหมือนกัน
อ๋อร้านนี้เหรอ
อร่อยกว่าร้านหนองหานอีกใช่ร้านนั้นก็เคยกินแล้ว
นี่เหรอ
แต่อยากให้ไปลองร้านนี้อร่อยจริงเด็ดเด็ดจริง
มันเป็นบุฟเฟ่ต์ปะทำไมคนกินเยอะจัง
ไม่มันได้เยอะ
ไม่ใช่อันนี้อ๋อไอ้ร้านนี้เนี่ยนะ อ๋อได้หลายเหรอ
เออได้หลาย
แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราจะเจอเรือนไทยจ้ะ เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งวางนะหาก่อนเดี๋ยวพลาด
อืม อืม
อันนี้ฉันเจอโรงแรมเดอะวันแล้วจ้า เดอะวัน
เออเลยเดี๋ยววันไป
แล้วก็เรือนไทยตรงไฟแดง
ก่อนถึงไฟแดงก่อนถึงไฟแดงมองซ้ายไว้
อ๋อก็ใกล้ๆนี้เอง
เออก่อนถึงไฟแดงมองซ้ายไว้
มองละมองละ มองซ้ายแล้วจ้ะ
อืม
เอ้ย ไหนล่ะ มองซ้ายแล้วนะคะ อ๋อคนจอดเยอะๆนี่เหรอ
อืม
คนจอดเยอะๆนี่ก็แสดงติดกับ คาเฟ่ตรงนี้เลยอ่ะ
ข้าวคลุกกะปิจานหนึ่งค่ะ
เบิง
อืม
อ๋อคนจอดเยอะมาก
ใช่มันอร่อย
นี่ไงตำแตงตามข้าวมันไก่แดงดำไม่ใช่แตงตาม
เออเออนั่นแหละข้าวมันไก่แดงดำ
แล้วจะจอดตรงไหนล่ะ ส้ม
จอดตรงข้างทางนั่นแหละเขาก็จอดข้างทางกัน
มันไม่มีที่จอดนะสิเดี๋ยวนะ จอดตรงนี้ก็ไม่ได้ อู้ต้องเดินไปไกลเลยนะคะ แดะมันมีหลายร้านร้านส้มตำก็มี
เออแต่ว่ากินร้านแดงดำ
ร้านตำแดงไอ้แดงดำนะ
แดงดำดำแดงนั่นแหละ
โอ้โหฉันเดินไกลกว่าเพื่อนเลยอะ ชายกับชามที่เขาปิดกิจการไปจ้าเราจอดตรงนี้นะคะ
อืมใช่ใช่ใช่
เราจอดตรงนี้เลย
เธอต้องสั่งเธอต้องสั่งแกงเขียวหวานถ้าเธอไม่หิวไม่ค่อยหิวข้าวอ่ะ
แกงเขียวหวานหนึ่งบอกเขาว่ายังไงนะหนึ่ง
บอกเขาว่าแกงเขียวหวานจานหนึ่งแค่นั้นแหละบอกอะไร
แค่นั้นเหรอ
เขาก็จะถามว่าราดมาหรือแยกคะ
ถ้าเขาไม่ถามเขาก็จะแยกมา เดี๋ยวจะเอาน้ำกินน้ำเปล่าไปด้วยจะมีน้ำอยู่ตรงนี้ อุเลิศค่ะ เพื่อนสาวแนะนำร้านอาหารที่ดีที่สุดนะคะ ตอนนี้ค่ะ ดิฉันก็จะลงรถ
จริง คนเยอะมากอร่อยด้วย
มันติดเที่ยงเฉยๆหรือเปล่า อันนี้เขาเล่นว่าวนะคะ มาค่ะ ดิฉันก็จะเดิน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 ย้อนไปนะคะ นี่ค่ะ จะบอกว่าที่นี่ก็ คนเยอะ คนน่าจะเยอะ อันนี้เขาล้างรถเหรอ ล้างเครื่องนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปทานขนมจีนกัน เพื่อนบอกว่าข้าวมันไก่เขาอร่อยแดงดำข้าวมันไก่ แล้วก็ ถ้าไม่หิวก็กินขนมจีนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปค่ะ รถคันนี้ออก จ้า ร้อนมาก อันนี้สั่งตรงนี้เลยนะคะ เป็นขนมจีน ดิฉันมาสั่งแล้วขนมจีนน้ำยาค่ะ อันนี้เมนูเขานะคะ นี่ค่ะดำแต่แดงดำข้าวมันไก่ ดิฉันไม่ค่อยหิวก็เอาขนมจีนน้ำยามากินค่ะ อันนี้ร้าน อันนี้คือเมนูที่เขาจะ มาให้ทานนะคะ นี่ค่ะ แกงเขียวหวานข้าวเปล่าข้าวมันไก่ขนมจีน อ๋อ มาเสิร์ฟแล้วค่ะนี่ค่ะ ขนมจีนน้ำยาค่ะ นี่ว้าว นี่นะคะทานก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ มันเปิดประมาณ8 โมงเช้าปิด 2 ทุ่มนะคะร้านเพิ่นค่ะ